สวัสดีครับทุกคน วันนี้คุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับ LakA ก็วันนี้จะเป็นการ solo rank เหมือนเดิมนะ ในช่วงของการ re-rank นรกแตกเนี่ยนะ ก็ถ้าใครขึ้นคอนไปได้แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ส่วนผมยังขึ้นไม่ได้เหมือนเดิม <laughs> ก็ ตอกต่อยต่อไปนะผม ตอนนี้ผมเห็นเขากดแรดมาก่อนนะ ผมแล้วตัวเลน เพราะว่าตัวเลนเป็นตัวที่ชนะทางแรดนะ เผื่อใครไม่รู้ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูในเกมกันเลย มาครับผมกับฮีโร่อย่างตูเลนนะ เราซ้อมก่อนเลยนะ เดี๋ยวถ้าโกโจ อาจารย์โกโจมาเราจะเราจะเอาจัดแน่นอนนะอาจารย์โกโจ ตอนนี้เราต้องฝึกฝึกเล่นตูเลนไว้ก่อนด้วยนะ แล้วฝั่งตรงข้ามเป็นแรดด้วยนะ เพราะฉะนั้นเราเราฝึกรอเลย <laughs> ถึงถึงเวลาอาจารย์โกโจมาเราจะได้เก่งขึ้นนะ ก็ตอนนี้ตูเลนได้ buff มาด้วยนะ skill หนึ่งไกลขึ้นนะ เฮ้ยเฮ้ยใส่เลยเหรอ มาดิเอ้ยหืมจริงๆเราน่าโดดหลบเฮ้ยโอ้โห โดนต่อยนะ โอ้ยเจ็บเจ็บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น คือถ้าใส่ได้นี่ตายเลยนะอืมถ้าผมเวลสองนะตายเลยนะน่ะ อุ้ยถ้าผมเวลสองนะ เสียดายว่ะ เพื่อนตายเลย โอ้โห แล้วและต่อยแม่นจัง และคนนี้ ตัวเราชนะทางจริงปะเนี่ย <laughs> เจ็บมากกลับไปเรื่อยๆดีไหมเนี่ย เอาคลิปจะมาแล้วอะเอาไงดี เออทำรับคลิปก่อนดีกว่า เพราะว่าอยากได้เวลนะ ต้นเกมเป็นเลเวลสำคัญนะ ถ้าเราเลเวลสี่เราก็แรงมากนะ อ่าปา skill หนึ่งพยายามให้ได้สาม stack แบบนี้นะ ให้มันโดนสามตัว พยายามมันจะได้เก็บ stack ง่ายๆ แล้วคราวนี้เราหุ้ยเราโดนเดี๋ยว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 ก่อน โอ้โหกลับบ้าน กลับบ้านก่อน ใจเย็นๆตั้งสติ
ไม่ต้องกลัวมันเป็นภาพหลอน
<laughs> เดี๋ยวขอกลับบ้านก่อน ทำไมผมรู้สึกว่าเราโดนหนักเหลือเกิน <laughs> โดนแบบ เอ้ย เดี๋ยวผมเพิ่งเห็นโหเลนล่างเป็น เลนล่างเขาเอา เรียวมาเอ้ยโหผมโดนดัก โอ้โหมัวแต่ดูเลนล่างนะ เมื่อกี้มองจอเล็กอยู่ โอ้ย
ทำอย่างนั้นไม่ได้
ไม่เป็นไร เกิดมาใหม่วิ่งไปเอามังกรกับเพื่อนนะ ก็ skill หนึ่งเราเก็บ stack ง่ายขึ้นนะ เห็นไหม ยาวมากเลยนะ เราปาหนึ่งใส่ creep ใส่อะไรรอได้เลยเพื่อให้ได้ stack นะ แล้วก็ เก็บ stack พอเราเก็บ stack คราวนี้เราก็จะช็อตแรงขึ้นนะ เอ้ยไม่ใช่ เออ ถูกแล้วแหละ เพราะว่าเราเก็บ stack ง่ายขึ้น เราก็ได้ใช้ passive บ่อยขึ้น เราก็เหมือนตัวเราแรงขึ้นนะ อย่างนี้ผมยิงอัดเลยนะ ปัก โอเค ได้คืนมาหนึ่งตัวนะ แต่ทีมเราเสียไปห้าแล้วนะ <laughs> ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ เพราะว่าผม ประมาทเองนะเมื่อกี้ ยืนไม่ดีนะ ไม่เป็นไร ตั้งกันใหม่ได้ ฝั่งนั้นเขาเป็นตัวโถมนะ เป็น เอาหน่อย เอาหน่อย เป็นลิง เป็นแรด เป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาจะโถมแบบบึ้ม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 เลย ถ้าว่าตีมี่เราชุบได้สวยๆนี่ก็จะดีมากเลย เฮ้ย ผมเอาตายได้ไหมเนี่ย ulti ฮึบเขามี flicker นะ ถ้าเขาไม่มี flicker ผมถึง ถ้าสองผมถึงอีกรอบแน่นอน ไม่เป็นไรนะ เคลียร์ creep ไป ก็ไล่เขากลับบ้านนะ แล้วเขาก็เสีย creep กองนี้นะ ก็คุ้มแล้ว เดี๋ยวเราเดินไปหาเพื่อนข้างบนดีไหม โอ้โห ข้างล่างก็เอา เนี่ยเขาเอาตัวแพ้ทางมานะ เฮ้ คือฝั่งนั้นกดโอเมนมาก่อนนะ ถ้าผมจำไม่ผิด แล้วเราเลือกเป็นเรียวมาทีหลังนะ ก็เลยงง เฮ้ย อย่างนี้ได้หมด โอเค ผมได้ตัวแรกมาแล้ว มากำลังใจมาเต็มเสมอ ห้าห้า แล้วนะ จากตามอยู่ สองต่อห้า นะ ตอนนี้มาเป็น ห้าต่อห้า แล้ว อย่างนี้สนุกเลย เฮ้ย ผมโดนดัก ผมโดนดัก ผม เอ้ย ผมสวน เอ้ย มันตายนะ มันตายนะ อย่างนี้ ตาย เอ้า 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 ผมบอกแล้วว่าผมตัวแก้ทางไม่เชื่อ
แกไม่รอดแน่
คือถ้าเรา stack ครบแล้วเราปาหนึ่ง ulti คือยังไงแรดก็ตายนะ แรดค่อนข้างจะบางมาก เอ้ย ผมตามก่อน เห็นเลือดแล้วมันอยากซูมว่ะ เดี๋ยวถ้าอาจารย์โกโจมานะ มันต้องซูมแบบอาจารย์โกโจมันต้องสวยมากแน่เลย แหม รอเลยนะผม เท่าไหร่ก็เอานะ สุเฮ้ย อุ้ย ดีเขาไม่โดดเรา โอเค เฮ้ย เขา auto โดดหรือเปล่า ทำไมเขาโดดอย่างนั้น โอเค นี่ผมรอดฟรีเลยนะ โอเค เพื่อนเรารอดหรือเปล่า ผมปาโซนให้อีกหนึ่งนะนะ โอ้โห ดูท่าหนึ่งเราไกลมากอะ เล่น เล่นสนุกขึ้นเยอะเลยนะ ตัวเลนอะ มีผลมากๆเลยนะ ท่าหนึ่งไกลเนี่ย มันแบบ มันทำให้เราเก็บ เฮ้ย ลิง อย่า อย่าลิง อย่า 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 โอ้ย ลิงตายเนี่ย เอ้ย ผม ผม เอ้ย ผมรอดด้วย เอา มาดิ ขอซูมก่อน ก่อนกลับ อืม ของฝาก ของฝากนะกอล์ฟ ผมกลับก่อน โอเค เดี๋ยวมาใหม่ แล้วเรารอดนะ แต่ทำไมเลียวม้าตายก็ไม่รู้ <laughs> ไม่เป็นไรนะ โอเค ผมกลับมาเคลียร์กลางนะ เดี๋ยวผมจะพยายามเดินกับตีมี่ไว้แล้วกัน เฮ้ย สกอร์เราค่อนข้างดูดี เฮ้ย ผมเอาตายได้เนี่ย อ่า เขามีคนมาบังไม่เป็นไรนะ มีคนมาบังก็รอดไป ถ้าไม่มีเมื่อไหร่เจอกัน
อ่าตาดีนะมึงเนี่ยฮะ
<laughs> เดี๋ยวเจอกัน เอา เอา ก่อกวนหรือเปล่า อืม ผมก่อกวนเขานะ เขาฟาร์มให้ผมเห็นนี่ผมพร้อมโดดใส่นะ โอเค ปา stack เนี่ย ปาให้ได้สาม stack งี้นะ จะเก็บ stack ง่ายนะ เนี่ย แล้วเราก็เหลือ skill หนึ่งไว้อีกครั้งหนึ่งก็ได้ ปาใส่ creep ก็ได้ เราก็ได้ stack ครบสี่แล้วเนี่ย เดี๋ยวปาใส่ blue ก็ได้ เฮ้ย เอา blue เลยดีกว่าอย่างเงี้ย <laughs> เฮ้ย ผม ulti เอา blue เลยดีไหมเนี่ย มันจะมีใครมาไหม เดี๋ยวนะ ใจเย็นก่อนแล้วกัน เผื่อไว้ยิงข้างล่าง ulti โอ้โห แล้วผมว่าแล้ว คือผมอยากเก็บ ulti ไว้ไปยิงโอเมนนะ ผมดู minimap อยู่เมื่อกี้ โอ้โห สรุปโอเมนก็ไม่ได้นะ แล้วก็ blue ก็ไม่ได้ <laughs> โลภมากนะ อยากได้สองอย่างเมื่อกี้อยากได้ blue กับโอเมนนะ อืม เสียใจอ่ะ ไม่เป็นไร โอเค จังหวะนี้เพื่อนอยากเข้าข้างบนนะ เดี๋ยวเราตามเพื่อนไปก่อน มา ยังไงเพื่อน ได้ไหม ได้ไหมยังไง อืม ตัวตูเลนนี้เป็นตัวเกิดประมาณกลางเกมนะ ถ้าพูดถึงตัวตูเลนเกิดประมาณกลางเกมก็แล้วก็เก่งยาวเลย เก่งไปจนถึงช่วงประมาณ late game late game ก็จะอ่าเล่นยากหน่อย เน้นเน้นซูมกับตอดอย่างเดียว แต่ว่าช่วงกลางเกมเนี่ยจะเป็นช่วงที่เราเขาเรียกว่าเลือกเป้าหมายล็อกหัวได้เลย แบบว่าอยากไหลๆอะไรเนี่ยจะประมาณช่วงกลางเกม
นักเลงอะย่อมไม่ฆ่าผัวกัน
จะเก่งมาก ส่วนต้นเกมตัวเลนก็เป็นตัว last shot แบบยัง poke ไม่ได้ยังไม่แรง จะช่วงมาแรงช่วงกลางเกม จะแอบจะแอบเป็นตัวที่จริง ๆ มันเล่นได้ตลอดเวลาเลยนะ ตั้งแต่ต้นยันจบเลย แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเล่นแต่ละช่วงเวลามันแบบไม่เหมือนกัน ช่วงต้นเนี่ยเราจะเป็นการแบบว่าเก็บตก ช่วงกลางเนี่ยเราแรงเราไล่ฆ่า แล้วก็ช่วง late จะกลายเป็นเรา poke จะเป็นอย่างนี้ ก็ถ้าเล่นตูเลนป่าก็จะยิ่งเกิดเร็วนะ จะทำให้เราไปช่วงกลางเร็วมาก นี่ไงแล้วดูผมแรงขนาดไหนดูดิเขาเจอหน้าผมเขาต้องถอยนะเดี๋ยวผมออกรถ cooldown สองชิ้นแล้ว เดี๋ยวออกแข่งนะตอนนี้เผื่อลิงมาทุบอะไรเราจะได้แบบเฟี้ยวๆหลบได้นะ แล้วก็เวลาเรามี stack แล้วเรากดแข็งมันก็ได้นะ แบบ stack มันก็จะช็อตช็อตช็อตเหมือนคล้ายๆอีลินเลย ก็โหดนะ เพราะฉะนั้นแข็งนี้เป็น item ประจำตัวเลย บวกกับความที่ว่าเรากระโดดได้อีกสามครั้งนะ ตัวเราจะพลิ้วมาก เนี่ยแล้วดูท่าหนึ่งเราไกลมากนะ เก็บเก็บ stack ได้ง่ายเลย เก็บ stack ฟื้บฟื้บโอ้ย ผมไม่มี stack เอ้ยเอ้ยเฮ้ย มันมาปิดผม โอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมซูม ผมซูมอุ้ย มีคนบังนะ ไม่งั้นโดนผมแน่เอ้ย เขาขอบคุณผมด้วย เฮ้ยเฮ้ยเขาจะตายหมดเลยผมผมแรงจัดเลยเนี่ย ปิดหน่อยดิเพื่อน ปิดหน่อยดิ โอเมน โอ้ยยายโอ้โห ผมตาย เอ้ย ผมต้องวิ่งไปหาเรียวมา โอ้โห ผมไม่มี skill สอง โอ้ ถ้ามี skill สองเมื่อกี้โดดไปทางเรียวมานี่คือ ผมน่าจะรอดนะ โอเค ไม่เป็นไร แลกกันไปนะ โอเมนอยากได้เรา โอเมนเขาก็ต้องตายนะ ก็ไม่เป็นไร เกิดมาใหม่นะ วิ่งมาเคลียร์กลางก่อน เฮ้ยผมซูมได้เนี่ย ตายเนี่ย เดี๋ยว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 เฮ้ย เอาขวาเยอะมากเลยนะเพื่อนระวังนะ เฮ้ย เข้าอย่างนั้นเลยเหรอ เอาขวาเยอะนะเพื่อน ทางขวานี่นั่นไง เอาไปหนึ่งก่อน โอเค โอ้ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีใครอยู่แอลขวาเลย โอ้เอ้ยจะเอาผมให้ได้ จะเอาผมให้ได้ เอาไหม เอาไหมล่ะ ตีมี่เอามันเพื่อน <laughs> ผมไม่ไหวแล้ว <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวโห ฝั่งนั้นเขาดักแอลขวาเยอะมากเลยนะ แล้วคือไม่มีใครมาเปิดพุ่มให้ผมสักทีเลยผมอยากเข้าไปมากเลยเมื่อกี้ ซูมหลายตัวเลยนะ โมโห <laughs> แม่ไม่มีใครมาแบบมาปิดแอลให้เลย เพื่อนทำเลนอยู่นะ ล่างคนหนึ่งนะตีมี่บอกเออ บอกหวยหรือเปล่าไม่รู้มีบนมีล่างนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไง ยังไง อ้าวมาอีกหนึ่งโอเค เวเดจะเข้าหลังนะ แต่เข้าคนเดียวนะ เพื่อนไม่ตาม เหงาเหงาไป โอเค แล้วผมออกเป็นมงกุฎนะ เพิ่มความแรงให้ตัวเองนะ ตอนนี้ผมได้ของแรงละ ได้แข็งก็ผมออกผมสำหรับผมนะ ผมชอบออกของกันตายก่อน แต่ถ้าเราเกมนำอ่ะ เราจะออกเป็นของโจมตีก่อนก็ไม่ผิดนะ แต่ว่าเกมนี้มันทรงๆนะ แล้วผมกดโซโล่ผมไว้ชีวิตตัวเองดีกว่า ผมว่าถ้าผมแข็งแล้วผมรอดตายได้อีกหนึ่งจังหวะผมว่าดีกว่า เฮ้ยเขาเข้ามา เขาเข้ามาอย่างนี้เลยเหรอ เข้ามาอย่างนี้เลยเหรอ เอายังไงยังไงยังไง ผมมีซูมนะ ยังไง เดี๋ยวผม <laughs> ผมยังไงยังไง มามามาผมได้ buff ฟ้ามาด้วย เยี่ยมมาก ดูท่าหนึ่งเราดูดูความไกลท่าหนึ่งเรา คือมันทำให้ตัวเราแบบเล่นง่ายขึ้นเยอะมากเลย เหมือนเราแบบยิงเข้าไป เหมือนเราแบบเหมือนเราแบบมีระยะที่เพิ่มขึ้นมากๆเลย คือคือตูเลนมันไม่ค่อยตีธรรมดาอยู่แล้วนะ แบบถ้าไม่แบบหน้าแนบจริงๆ แล้ว skill cooldown ก็คือไม่ตีธรรมดาเลย แล้วผมยิงเข้าไปหืดูดิ แบบไม่มีใครถึงตัวเราเลยนะ คือแบบเล่นไงอ้าวคิวเลนไปได้ลิงด้วยสวย อย่างงี้ เฮ้ยผมยิงซูมตายเลยนะเฮ้ยอยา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 ฟึบดูความไกลของท่าหนึ่งผมเป็นไง นี่มันปรับมาเพื่ออาจารย์โกโจโดยเฉพาะเลย โอ้โหโคตรโหด ผมขอ buff ฟ้าก่อนละกัน
เหมาะเจาะจริงๆ ลูกเอ้ย
เอา buff ฟ้าก่อนละกัน โอเค ตูเลนมี buff ฟ้าโคตรเก่งนะ เดี๋ยว เดี๋ยวรออาจารย์โกโจมา ผมจะกดตูเลนป่าแน่นอนนะ รอได้เลย ใครใครอยากเห็นนะ รอได้เลย ผมเอาแน่ แล้วตอนนี้ซ้อมมือไปก่อนนะ ซ้อมมือไปก่อน <laughs> โอเค ตอนนี้ยังโซนๆกันอยู่นะ เหมือนทีมเรายังออไม่ยังไม่ออกันสักทีนะ แยกล่างแยกบนอยู่นะ ก็ไม่เป็นไรนะ เราไม่อยากคุยกับใครนะ เราเราเล่นเงียบๆปิดไมค์นะ เราก็เล่นตามเพื่อนไป <laughs> เขาพาบวกเราก็บวกนะ เขาพาถอยเราก็ถอยนะ <laughs> แต่ว่าตานี้เราทำ damage เยอะมากเลยนะ damage หลักๆมาจากเราหมดเลยนะ ใน teamfight เนี่ย เรามีส่วนร่วมเท่าไหร่เนี่ยสิบเอ็ดตัวจากสิบห้านะ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ เราแบบค่อนข้างเป็น damage หลักของทีมเลย เราโป๊กๆไปเนี่ย อันนี้เข้าข้างค่อนเฮ้ย เอามัน เอามัน เดี๋ยวเดี๋ยว ปิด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  ผมซูมเลย อยู่ไหน ผมซูม ผมซูม ผมซูมรัวๆ ซูมรัวๆ ซูมรัวๆ <laughs> เออ ดีมาก แล้วผมซูมรัวๆไง <laughs> ตอนนี้ก็เป็นช่วง late แล้วนะ ช่วง late เราอย่าหวังว่าเราจะซูม last นะ เราซูมเปิดไปเลยให้เพื่อน อันนี้มีประโยชน์ที่สุดกว่า อย่าอย่าเก็บซูมไว้ last ซูมไว้ last อะเอาไว้ใช้ประมาณต้นเกม กลางเกมได้อยู่ แต่ว่า late game เนี่ยผมแนะนำว่าซูมเปิดไปเลยซูมเรา cooldown เร็วมาก เรียกซูมถูกไหมอะเขาเรียกอะไรอะ Thunderbird Thunderclap อะไรสักอย่างนั่นแหละ เนี่ยเราซูมไปอย่างนี้เลยเนี่ย เอาให้เจ็บนะ ulti เรา cooldown ประมาณยี่สิบวิเอ้ยผมแข็งก่อน โอเค เมื่อกี้ผมนึกว่าแล้วจะเอาผมนะ โอเค อ่า เรามี เรามี เรามีโซน เรามี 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 ulti ยัง โอ้ยังยังคุ้มคุ้มเอ้ย เอาไปอีกหนึ่งสวย ได้หมดนะเนี่ย ผมมีซูม เอ้ย เอาไปอีกเม็ดหนึ่ง เอาไปอีก เอา มาดิ ผมหลบ ผมหลบ ผมซูม แล้วผมซูมเอาดิ โอ้ยหล่อเท่ผมหลบเป็นไง ขออัพคิว เกมพลิกเลยไหมจังหวะนี้ โอ้โห ผมเอาให้เพื่อนเยอะเลยนะ ต้องได้ป้อมไหม คิวเลนไปทำ wave นะ น่ามากลางนะ จริงๆมากลางอาจจะจบได้หรือเปล่า ยี่สิบวิ อืม ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นผมผมจะมากลาง ไม่เป็นไร ฝั่งนั้นเขาไม่ออกทอยนะ เราออกเป็นอันนี้นะ จะเป็นไอเทมที่แรงมากๆ ชื่ออะไรนะ Evil Secret นะ ถ้าผมจำไม่ผิด จะทำให้พลังเวทเราแบบมหาศาลมาก เดี๋ยวผมซูมอัดไปก่อน เนี่ย หน้าที่เรา late game นะ เล่นประมาณนี้นะ ซูมอัด ซูมอัด โอเค ได้สองทาง โอเค ถือว่าคิวเลนทำถูกแล้ว ถ้างั้น เพราะเราจบไม่ได้ แล้วเราได้สองทางก็ถูกแล้ว โอเค ก็ตอนนี้ อ่า เราเน้นเจอหน้าเรา ulti อัด เจอหน้า ulti อัดอย่างเดียวนะ ผมอยากได้ buff ฟ้าว่ะ ขอ buff ฟ้าเพื่อนดีไหมเนี่ย เพื่อนไม่เอาใช่ไหม เพื่อนจะดักเหรอ เฮ้ย ผมเพิ่งเห็น โอเมนออกเป็นดาบคีนะ <laughs> ก็รีแรงก็จะเจออะไรแปลกๆหน่อยนะ <laughs> โอเมน คือถามว่ามันออกดาบคีได้ไหม ผมมองว่าโอเมนออกดาบคีได้นะ แต่ว่า อืม จะว่ายังไงดีอะ คือผมว่าออกของแท้งมันเก่งกว่า เพราะมัน มันตีเป็น true damage แล้วอะ มันก็คีได้แหละ อืม แต่ออกแท้งมาไล่ตีอะมันเก่งกว่า แต่ก็ยังไม่หนักเท่าโอเมนออกจากเกาะนะ อันนี้ อันนี้หนักขั้นสุด <laughs> ออกดาบคีถามว่ามันเล่นได้ไหม มันก็พอเล่นได้แหละ เออ แต่ว่าถ้าโอเมนออกจากเกาะนี่ขั้นสุด เออ แล้ว skill หนึ่งเราไกลนะ เดี๋ยวเราเก็บ เก็บ passive อย่างเงี้ยเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพอเรามี passive แล้วเราจะโดดไปยิง ulti เลยนะ นี่คือ combo ของ อ่า ตัวเล late game นะเล่นประมาณนี้เลย เนี่ย ตอนนี้เรามีสาม stack ละ เดี๋ยวขออีกอันหนึ่ง อ่า สาม เมื่อกี้ปาไม่โดนเหรอ โอเค สี่แล้วนะ เดี๋ยวถ้าเรามีห้าปุ๊บเราไปเลย เอามานะ เจอใครปุ๊บยิง ulti ปัก อย่างเงี้ยนี่ตายเลย เป็นไง นี่เราเล่นอย่างนี้นะ late game เนี่ย เนี่ยเราเก็บ stack ต่อ เนี่ยเราเก็บ stack ต่อเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนก็ได้เองนะ โอเค ไม่เป็นไร อย่างงี้ปลา ปลาสามแฉก อ่า ปลาสามแฉก เราเก็บ stack อ่า stack เรามาละ เราพุ่งเข้าไปท่าหนึ่งแล้วกด ulti เลยนะ ดูนี่นี่นี่เป็นไง ปุ๊บ โอ้โห นี่นะความเก่งของตัวเลน patch ใหม่นะ โอ้โห แล้วผมมา triple kill อีก โอ้โห จังหวะผมดีไง ผมเอาให้หมดเลยไง สามตัว dark ตัวนี้เป็นของเรานะ สัมปทานเรียบร้อยเลยนะ ดาวนี้เป็นของเราแล้วนะ ผมสัมปทานให้หมดแล้ว <laughs> ไม่ได้อวยตัวเองเลยนะเนี่ย <laughs> ซูมอีกไปหนึ่งทียังไงล่ะ อย่างว่าแหละ เรา เราเก็บ stack ง่ายขึ้น มันก็เก่งขึ้นจริงๆนะ สำหรับผมนะ เพราะว่าถ้าหนึ่งมันไกลขึ้นอ่ะ มันก็เก็บ stack ง่ายขึ้น มันก็เก่งขึ้นจริงๆ แต่ผมเซตเป็นเกาะเกิดกับเขียวไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะกดแข็งกดเกิดแล้วก็สับเขียวนะ สามเทม มาดี มาดี ผมมีแข็งนะ ป่าท่าหนึ่งไป เรามี buff ฟ้าด้วย โอ้โห เฮ้ย เอา buff ฟ้าขอดีไหม โอ้ เพื่อนเอาไปละ ไม่เป็นไร เก็บ stack ก่อนเนี่ย เก็บ stack เหมือนเดิมนะ สูตรเดิม รอสูตรเดิม พอ stack ครบปุ๊บ เดี๋ยวไปยิงหน้า เดี๋ยวดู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 เดี๋ยวดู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 ความเจ็บ ดูความเจ็บเป็นไง ขนาดเมื่อกี้เขาแชร์กันสองคนนะ ถ้าโดนคนเดียวนี่ผมเผื่อเผื่อตายนะ เอ้ยมาดีมาดี ผมแข็ง ผมเปลี่ยนก็เกิด ผมเปลี่ยนก็เกิด ลิงมาเลย ลิงมาเลย ผมมีเคียวอีก มาเลย มาเลย แล้วผมซูม ผมซูมหน้าเข้าไปอีกคนนึง ผมเอาให้หมดเป็นไง ทั้งรับ damage ทำ damage โอ้โห <laughs> โอเค สุดยอดเลยนะ ตอนนี้เพราะผมยังมีเคียวอยู่นะ ยี่ห่า เย่ จบแล้ว ก็ดาวผมยังไปไม่ถึงไหนเลยนะ ผมยังอยู่ Commander อยู่เลยอะคือจริงๆอะรีมาผมอยู่ Com สองนะ ผมจำถ้าผมจำไม่ผิด แต่ตอนนี้ผมตกมาอยู่ Com สี่ <laughs> ก็แต่ผมไม่ซีเรียสอะไรนะเฮ้ยตอนนี้เราได้สองดาวเลยนะ โอ้โหอ่ะผมไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ ก็มันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละการ solo rank นะ เราก็อย่าไปคิดมาก อันนี้ก็ถือว่าซ้อมมือไว้รออาจารย์โกโจนะ ถ้าอาจารย์โกโจมาก็เดี๋ยวเตรียมรับชมความบันเทิงได้เลยโอ้ damage ผมเยอะนะตานี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ